สั่งหนึ่งหลายกล่าวสามเชข้าวาวอายเพ่งหนึ่งว่าดีหูจิงกานางลางเสีย
ต้นฉบับของงิ้วธรรมศาสตร์ก็คืออาจารย์วิโรจน์
เอาจริงๆนะถ้าต้นฉบับจริงๆแล้วคือคุณชวน
เอาเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละแบบนั่นแหละนะ
อดีตนายกท่านชวนหลีกภัย
ตีกระบังสูงมาก
คนนี้สวยมากเลยเป็นนางเอกงิ้วจีนจากแผ่นดินใหญ่เลยนะคะ เข้าคุกเที่ยวนั้นมีความรู้สึกไหมว่าโอ้ตายฉันกลัวตายจริงๆฮะติดคุก2
อยู่2 ปีนะ
ปี ผิดขนาดนั้นเลยเหรอต้องตีตวน
เอาบ่วงนะเอาบ่วงนะ
เอาห่วงเลย
เอาห่วงเนี่ยลอดตีนมาเลยนะแล้วก็เอาค้อนเนี่ยทุบบ่วงทุบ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 ให้บ่วงเนี่ยมันเล็ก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 ลงเนี่ย
ตอนอยู่ในคุกไปเจออะไรบ้างล่ะ
หลายๆคนเนี่ยพวกเก้งกวางเนี่ยเข้าคุกนี่คือสวรรค์นะแต่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยอดอยากปากแห้ง ฉันเข้าไปนะพรหมจรรย์เป็นก้อนออกมาก็เป็นก้อน ตอนที่ไปร้องเพลงกสารรูปนี้และขอเรียนท่านผู้ชมนะครับว่ารูปนี้ไม่เคยไปออกที่ไหนเลย
ลงใต้เที่ยวนั้นไปพบรักด้วยเหรอ
นี่แหละเขามาขอแต่งงาน ผู้ชายนะคะ
ค่ะ
มายกตีนนี้ฉันขึ้นมาค่ะแล้วก็เอาสร้อยทองมาทาบนะคะ
น้ำตาไหลเลยสิด้วยความปลาบปลื้ม
โอ้ยเกิดเป็นหญิง เขาก็มาบอกว่ารู้ไหมแอนนี่บ้านน่ะเราเอาใครมาใส่ไว้ในบ้านบ้านก็อุ่นขึ้นมา
ด้วย
อ๋อ
โอ๊ย
ใช่ไหมสตาร์แม็กซ์ก็เย็นๆเอายิ่งศักดิ์มานั่งปุ๊บก็อุ่นขึ้นมาทันที
ตายวิโรจน์ไปอยู่ในบ้านเขาเขาก็จะอุ่นทันทีโอ้ตายแล้ว
ถูกต้อง เลิศไหม
รอดเขาคงคิดว่าเธอเป็น
แล้วก็บอกว่า
warmer
อาจารย์ที่เรา
ไอ้เครื่องทำน้ำร้อนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ฉันไม่ใช่ฮีเตอร์นะยะ
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง Star Max แซ่บทั้งช่อง